แรงหมา กูก่อนได้แล้ว
ก่อนหลอกแล้วกูตีหน้าฟากอะ
ดื้อนะมึงนะ
ไม่ดื้อเปลือตอนเล็กๆกูตาเกี้ยวอะ
อ๋อยางต่อตา หยุดจะมั่งอย่าตัดนักเรงไม่ตัดยางเพื่อกูกว่าป้าลูกไปโรงเรียน ลูกไปโรงเรียนกาเติมตีละตาได้มึงรู้ไหม
แล้วลูกมึง ลูกกูมึงเคยสนใจมึงไหมอะ ลูกปืนกูไปโรงเรียนลูกกูแต่กลิ้งอยู่ใต้ก้นไก่เคยพันแหละ ลูกเพื่อนก็เรียนจบปริญญาตรีลูกกูอย่างนี้ก็เป็นลูกวื้ออย่างแหละ
ร้อยอย่างนั้นคง แรงหมา หยุดจะต้องอย่าตัดเล่นดูมันมาหยุดไหมกูพ่นรถ เดือนเต่าได้มึงรู้ไหมแต่กูต้องพ่น
พ่อนั่นแหละดูเตี๋ยวกันแต่ดูลูกเคยพากูไปเที่ยวได้บ้าง มึงเคยพากูไปเที่ยวบ้างไหม ว่าป้ากูจะได้ไปทักทีกันนัวต่อบองแล้วเลย ทำไมบองไม่ใช่เคยป้า โอ้ตังกูไปพ่นรถไม่กันเป็นป้ามาตุกกูแต่ละกันนิ่มเบ้แล้ว
แกพูดแล้วยางแรง จิบคุยจ้องแม่ที่จ้อง ไม่จิบคุย
กินแต่กูมี
ไอ้ร้อย
ปลาร้า
ไป เดชาสักจิตในหาดใหญ่ให้ลูกหลานได้เมียตีหาดใหญ่ตะกุนให้ได้ลูกจีน ไม่ต้องตัดยางสักตีเอ็นดูลูกหลานว่าพ่อนี่ไม่ต้องลำบาก นี่น้องกระจรซักไปแต่แล้วเราไม่ตีอยู่กับใครถ้าได้เมียจีนสักคนกว่าป้านุกก็เหลือได้เมียช่วยๆอยู่อันนี้กว่าป้ายางไม่ตัดกูก่อนให้ชาติต่อไป อีตายโหงกูแล้วด้วยเปรตนู้นดุ จอยอะแก นี่คนยิ่งอาจใหญ่ก็โยปันนี้หมดแล้ววันนี้ ไม่ยั่วเลยนะ ตัวน้ำท่วมที่นั่นเป็นหยาดหมด ก็ แควนในต้อง ไปได้เดี๋ยว ช่วยสวัสดิ์ได้แต่ไกล โอ้ อีเจ้านี่ถ้าเป็นชาเย็นไม่น่ากินเลย จอยไม่มีนม โอเลี้ยงเด็ดขาดดำปืดปะนี่กว่า พลูยังเออน้อง ก้อย การุณีไตนี่ นี่ลูกนะวันนี้เธอได้เข้ามาค่ะพอแต่เช้าลูกเจ้าวารี เธอนี่เป็นเจ้าในเป็นผู้ชายในครับผู้หญิง พอตอนในเธอ ทำตัวเป็นกระเทย ให้เธอทำตัวเป็นกระเทยระยะ3 เดือนเธอเป็นผู้หญิงได้เหมือนเปียบ ก็เป็นความกรุณาคุณหลวงพ่อละจ้ะ วารีจะต้องจัดการ ไปนำเอาสิ่งดีๆมาสู่ประชาชนนี้ได้ เพราะเตรียมโยใต้เบาๆเข้าวัดนี่ลูกต้องมีศิษย์วัดที่ช่วยๆเพื่อรอให้เด็กใจเข้ามาซึมซับเอาธรรมะ เสร็จแล้วว่าตาเดือนใดก็ให้จริงไม่ได้เรื่องแล้ว
ป๋าไม่ต้องรีบกลับนะจ๊ะป๋า
จ้า นั่งนานๆเลยนะป๋าน้องเอาใจป๋าแข็งป๋าอยู่นาน
เรื่องเอาใจบริการร้านนี้บอกป๋าได้เลยว่าไม่ต้องห่วง
ห้องไปเลย20จักแล้วป๋าจักแล้ว ป๋าเราไม่เจ๊จักเท่านั้น
ป๋าใจดีจังเลยให้รางวัลหนู
เอาไปเลย20เว้นไว้ถือข้าวไก่มังเวอป่าเวอ ไว้ลูกไปโรงเรียนมังเวอ
ป๋าใจดีอย่างนี้เลยจ้า
ปัญญาป๋ารักเด็ก
ทำไมป๋าหล่ออย่างนี้
พูดจริง
ค่ะ ป๋าหล่อมากเลย
เอาไปเลย20ไว้จัดเลย
ให้ ป๋าไม่รีบนะจ๊ะ
ไม่แคบไม่แคบ ชี้นะ
ค่ะเดี๋ยวหนูจะบริการป๋าเต็มที่
เอาไปเลย เม็ดแล้ว ป๋าแววแล้ว ป๋าแวววับวับแล้ว ไม่ต้องมายืมเด็กแต่งปั๊มนะ เดือนกับกูไม่เบิกตี น้อง
จ๋า
ไม่ต้องจูบเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ป๋าแววนะ ป๋าแวววับวับแล้วไปย่อยแววแล้ว
ใบพัน
ก็แววแล้ว
ป๋าจะเอาอะไรบริการมั่งคะ
เอ๊ะมีเด็กออบมั้ง เด็กมันมาออบไม่รู้นี่ในออบ แล้วตู้ก็เด็ก
เด็กออฟใช่ไหม
อันนี้เด็กออฟ มีจิมี่ อย่ามีจิมี่ก็แล้ว
มีจ้าป๋าชอบราคาไหนอะ
พอมีไล่รุ่นเลย
ค่ะ มีให้เลือกจ้า ป๋าชอบแบบไหนคะ บอกหนูเลยเดี๋ยวหนูจัดการให้ชอบแบบไหนอะ
เด็กแบบ คิดราคาไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าว่าแบบเลี้ยวอายุเต่ากัน คิดอะไรนะ ไอ้ไรเลี้ยวอายุเต่า
อะไรอ่ะ
จัวเกล้า นี่ลำเลี้ยวอายุเต่าเปลือ เลี้ยวก็อยากให้เร่อจัวอายุเต่าเกล้าโอ้จัวเกล้า มันบ้านะ
แบบชั่วคราวเลยจ้ะ
ครับชั่วคราว
แล้วแต่ตกลง
อ๋อ แต่ว่าค้างคาวนะ ค้างคืนไอ้เปรตเอ้ย
ค้างคืนที่เด็กสดหน่อยก็ 2,500
โถม แพงนู่นนะ
ไม่แพงหรอกจ้ะป๋า ป๋าสู้ไหม สู้
ฉันนายพรานไม่ค่อยได้เข้า นายใครแต่ชำนาญทางในป่ามั่งที่ไปเทือกเขามรณะ ผมเลย ผมเคยเป็นนายพรานนะ คนนี้นายพราน นายพราน ไปเรียนมาจากไหน จากลูกชายของโกโกโก แต่งหลง แม่มันจบไป 2 เดือนนะ ยังจำอยู่เลย หอมที่ใจนังเหลืองนั้น
คุณนี่ชื่อทองใช่ไหมคะ
ครับ พี่ชื่อทองครับ นามสกุลโตตัวไทย
เหรอคะ
ครับ เอเล็กกระดาษ 3 บาท
คนหลังชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อแก้ว นามสกุลไม่แคล้วรักเธอครับ ไอ้แก้วมึงไปเปลี่ยนชื่อเลยว่าหัวนะ ที่โตกับคริสต์เจ้าหน้าเปลืองกันเลย ชื่อเปรตได้มาเปลี่ยนเพื่อนเหรอ ชื่อมันสั้นๆ ชื่อมันเพราะๆ เข้าใจไหม อย่าชื่อเปรตๆ ฮัน ตั้งชื่อมันดี มันพอได้ฟังไอ้ไพเราะ มึงนี่แปลกๆ โย
คนนั้นชื่อแก้ว
ครับ พี่แก้วครับ
อ๋อ แล้วคนหลังนั้นชื่ออะไรคะ
ผมคนจีนครับ
คนจีน
ครับ
คนจีนเหรอคะ
ครับ
ชื่ออะไรคะ
หวังแกงเหลือ ชื่อน่าพาไปงาน
มาจากไหนอะคะ
มาจากมณฑลตุงยัง
ชื่อหวังแกงเหลือ
แกงลูกเขือหวัง หวังออกไปหน่อย
พูดภาษาจีนได้หมดทุกคำเลยใช่ไหม
ครับ แหลงได้เพกับภาษาจีนไม่เบลอเลย
สมมุติว่าผู้ชายชาวเมืองจีนมาเจอผู้หญิงสวยๆ เขาว่าไงคะ
ไก่จอง แต่งจากไก่จอง แม่มต้อยกับจองมันในตัวมันจะตัดแต่จีน อย่าไปแหลงนะ เพราะนั้นน้องไว้ใจพี่นะพี่ทอง คนนี้สามารถจะดูแลเธอได้
เหรอจ๊ะ
ครับ มีอะไรน้องเปิดมาได้เลย คือพี่ตรงนี้เป็นพี่ชายได้เลย ใช่ไหมน้อง
ค่ะ น้องนับถือพี่ทองเป็นพี่ชายค่ะ
ครับ เราก็ต้องไปทีเลย แต่มาจากพี่เป็นเพื่อนยังเป็นเลย เรื่อยๆ ก็รู้กันดีใช่ไหม ไร ดังจอยนู่นนะน้องนะ
ค่ะ คือพี่ตอนนี้เป็นพี่ก่อน
กับพี่ก่อน ต่อไปหลังเป็นเพื่อน
ค่ะ เป็นเพื่อน
ก็เป็นเพื่อนครับ ทำไมใช่ไหม ไอ้นี่อย่าเที่ยวคิดกันนั่น ไม่ไหวไร ไปคิดกันในไร มาจะนะ
พี่ทองนี่เป็นคนภาคไหนคะ
คนภาคกลางครับ
คนภาคกลาง
ครับ
บ้านอยู่ไหนคะ
อยู่ชัยภูมิ
ชัยภูมินี่มันอยู่แถวไหนอะ
อยู่ระหว่างป่าบอนกับหาดใหญ่ครับ รัตภูมิ ไอ้เปรต ชัยภูมิ
พูดภาษากลางได้ไหมล่ะ
ฮะ
ภาษากลางพูดได้ไหม
ภาษากลางพี่แหลงจะเปลี่ยนเลย จะเปลี่ยนเลย
เด็กจ๊ะ
ครับ
อยู่บ้านนี่ทำอาชีพอะไรคะ
พี่เป็นชาวประมงครับ
ชาวประมง
ครับ
ทำอะไรคะ
ตงเบ็ด
ทำอะไรนะ
ตงเบ็ด พรรคพวกกับพี่เบิร์ดอะ คือพี่เบิร์ดแกธงชัย ไอ้นี่พี่ทองตงเบ็ด
ตงเบ็ดนี่มันเป็นอาชีพด้วยเลยคะหลวงพ่อ
อันนั้นลูกเป็นอาชีพของชาวบ้าน ที่หาปลากิน
ก็ทำยังไงบ้างคะพี่ทองตงเบ็ดเนี่ย
คือขั้นแรกตงเบ็ดเราต้องทำคันครับ
อะไรนะ
ทำคัน
คันอะไรคะ
คันโบง คันเบ็ด โอ้ คันโบงหน่อย ผมนึกถึงเรื่องนู้นนะ